สวัสดีครับผมเรามาเจอกันแล้วกับช่อง KhnMeuxng TOY นะผมก็มาต่อกับชุด Happy Meal นะครับ Minecraft Movie นะผมก็ตัวนี้เป็นชุดที่หกนะครับในสัปดาห์ที่สองนะผมต่อจากตัว Evoker นะครับผมก็อยู่ในสัปดาห์เดียวกันนะครับนี่เป็นกล่องตัวนี้มีชื่อว่า GRASS BLOCK นะผม เอลลาน่านะครับผมเอลลาเอลลามาเอลลามามามาแกะดูกันเลยครับกล่องๆแบบนี้แน่นๆแบบนี้เลย แกะออกมาในกล่องก็เหมือนเดิมนะผมจะมีในส่วนของตัวสติกเกอร์พร้อมกับคู่มือนะครับ นี่ ก็ตัวสติกเกอร์เนี่ย แตกต่างกันอีกแล้วนะครับผมอันนี้เป็นชุดหนึ่งใช่ไหมครับชุดหนึ่งชุดสองสติกเกอร์จะไม่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ด้านหน้าอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นวิธีการติดสติกเกอร์มันก็ไม่ได้บอกนมเราก็ไปติดกันเองนะครับมา แกะดูกล่องบล็อกกันครับ นี่บล็อกนี้จะเป็นสีเขียวนะครับผมเป็นในส่วนของตัวหญ้านะครับ แกะด้านบนจะเป็นตัวอะไรเอ่ยนี่ ด้านในก็จะเป็น อ่าจะเรียกว่าเป็นแกะใช่ไหมครับแกะ แต่ว่าจะคนละแกะกับตัวสีชมพูนะครับผมตัวนี้จะ เหมือนคอยาวๆนะครับ ไม่น่าจะเป็นแกะมันคือตัว อ่าไม่ใช่แกะครับ จำชื่อไม่ได้แต่ว่าตัวเนี้ยที่มันชอบถุยน้ำลายครับผม จำชื่อไม่ได้แต่ว่า <laughs> ตัวเนี้ยมันชอบถุยน้ำลายนะครับ โอเคมาเรามาดูบล็อกตัวนี้กันครับผมนี่ บล็อกตัวนี้ก็มีความแตกต่างกันนะครับ ตัวนี้รู้สึกบล็อกแต่ละบล็อกเนี่ยจะมีค่อนข้างสูงนะผมจะเฉลี่ยแล้วน่าจะประมาณแบบโอ้โหเนี่ย บล็อกก่อนหน้านี้จะเป็นแบบต่ำๆใช่ไหมครับแต่ว่าอันเนี้ย เกือบทุกชิ้นผมมีความสูงนะครับ ต่างๆ จะวาง อ่ะตัวนี้วางได้ผมสามารถที่จะทำแบบนี้แล้วก็วางแบบนี้ได้นะผมมีความเอียงเล็กน้อยนะครับนี่เลย ก็การติดก็เหมือนเดิมนะครับผมเพียงแค่ แกะนะผมสติกเกอร์ที่เราต้องการนะผมนำไปติด อย่างเช่น ส่วนของน้ำใช่ไหมครับก็ ติดเข้าไปเลยครับ นี่เอาตัวนี้เป็นน้ำนะครับผม ตรงนี้อาจจะเป็นหญ้านะครับก็ ติดติดไปครับ นี่ครับผม สติกเกอร์จะพอติดทุกช่องหรือเปล่านะผม น่าจะพอนะครับ ก็สติกเกอร์มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบมีทั้งหมดห้าสิบนะผม ตัวบล็อก ก็มีสี่ แปด สิบหก ยี่สิบสี่ สิบหก มีสิบหก สิบหก สามสิบ สามสิบ โอเค สติกเกอร์ไม่พอครับผมก็น่าจะติด แบบเฉลี่ยเฉลี่ยกันก็น่าจะได้อยู่นะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ สำหรับตัวสติกเกอร์นะครับ ตัวบล็อก ก็สามารถต่อกันได้เหมือนเดิมนะผม เช่นเรามีตัวนี้ครับ แล้วก็สีดงสีแดงนะครับ ก็ มาต่อกันได้แบบนี้ นี่ครับ จะวางตัวแกะ ไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้ตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับ ใครจะจับแบบไหนนะผม เพราะว่ายังไงมันก็สามารถที่จะนำมาร่วมกันได้นะครับผม ประมาณนี้ครับสำหรับบล็อกสีเขียวนะผมเป็นบล็อกหญ้านะครับ มาก็ ยัดเก็บแบบนี้แล้วกันครับ นี่ โอเค นี่ครับ ผมนึกชื่อแล้ว ตัวนี้ถ้าจำผิดน่าจะเป็นชื่อคาปิมาร่าใช่ไหมคาปิบาร่านะครับผม น่าจะนะ <laughs> น่าจะใช่นะครับผม เพราะว่า มันลำตัวมันยาวๆ คอยาวๆนะครับผม หน้าตาก็เหมือนนะน่าจะเป็นตัวคาปิบาร่านะครับผม โอเค ก็คลิปนี้ก็น่าจะไปเท่านี้ ส่วนเหมือนเดิมผม คิว อาร์ code นี่ครับ ไปสแกนเล่นเกมมาได้ผมเนี่ยสแกนตรงนี้ได้เลยนี่ครับ สแกนผ่านจอก็ได้นะผมไปสแกนเล่นเกม เกมค่อนข้างที่จะสนุกนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY คลิปนี้ก็จะจากกันไปสำหรับตัวชุดในของสัปดาห์ที่สามโนมี ห้า กับ หก นะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ จะเป็นสัปดาห์ที่สี่ ก็จะเป็นตัว เจ็ด กับ แปด นะผมไว้คอยติดตามชมกัน จะเป็นยังไงนั้นมีลูกเล่นอะไรหรือเปล่านะผมคอยติดตามกันในสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ต้องขอตัวลา สัปดาห์นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY สัปดาห์หน้าก็มาต่อกันที่ชุดแฮปปี้มีลผมไปแล้วเจอครับ สวัสดีครับ